บนถนนที่ทอดยาวผ่านภูเขาและทะเลทราย เสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้องอย่างนุ่มนวลของ Toyota หกคูณหก Luxury Camper Van คือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบระหว่างพลังและความหรูหรา รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่คือบ้านเคลื่อนที่ที่ผสมผสานเทคโนโลยี ความสะดวกสบายและความแข็งแกร่งในระดับที่เหนือชั้น ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงการออกแบบภายใน ทุกอย่างสะท้อนถึงความตั้งใจของวิศวกรโตโยต้าที่ต้องการสร้างยานยนต์สำหรับผู้ที่ไม่ยอมจำกัดการผจญภัยไว้เพียงบนถนนเรียบ Toyota หกคูณหก รุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดของการเดินทางไกลในพื้นที่ทุรกันดารที่ซึ่งรถทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ การเพิ่มระบบขับเคลื่อน หก ล้อทำให้รถมีความสามารถในการยึดเกาะพื้นผิวสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหิมะระบบกันสะเทือนถูกออกแบบให้รับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมทำให้ผู้โดยสารภายในยังคงรู้สึกถึงความนุ่มนวล แม้รถจะกำลังฝ่าทางขรุขระกลางป่าลึกหรือปีนเนินหินสูง ระบบขับเคลื่อนแบบ หกคูณหก นี้ยังช่วยให้แรงบิดกระจายอย่างสมดุล ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพถนน รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota หกคูณหก Luxury Camper Van นั้นดูทรงพลังแต่ยังคงความหรูหราไว้ในทุกมิติ ตัวถังถูกสร้างด้วยวัสดุอลูมิเนียมเกรดพิเศษที่ทั้งเบาและแข็งแรง ดีไซน์ด้านหน้ามีไฟเลดทรงยาวพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมแบบสปอร์ต ผสมกับกันชนขนาดใหญ่ที่ดูพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ล้อทั้ง หก มีขนาดใหญ่พิเศษพร้อมยางออฟโรดที่ออกแบบมาเพื่อการเกาะถนนสูงสุด บนหลังคามีรางติดตั้งอุปกรณ์แคมป์และแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถชาร์จพลังงานไฟฟ้าให้ระบบภายในได้อย่างยั่งยืน เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในจะพบกับโลกอีกใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย พื้นห้องโดยสารปูด้วยไม้แท้เคลือบด้าน เพิ่มความอบอุ่นและหรูหราในเวลาเดียวกัน พื้นที่ใช้สอยภายในถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดให้ทุกตารางนิ้วมีประโยชน์สูงสุด ด้านหน้ามีห้องขับขี่ที่ตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่แสดงข้อมูลการขับขี่ทั้งหมด รวมถึงระบบนำทาง จี พี เอส แบบเรียลไทม์และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ในส่วนของห้องพักผู้โดยสาร Toyota หกคูณหก Luxury Camper Van มอบประสบการณ์การพักผ่อนที่เทียบเท่าโรงแรมระดับ ห้า ดาว มีเตียงคู่ขนาดใหญ่พร้อมที่นอนเมมโมรี่โฟมที่ช่วยซับแรงสั่นสะเทือน พื้นที่ห้องนั่งเล่นถูกออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ มีโซฟาหนังแท้ที่สามารถพับเก็บอัตโนมัติ ระบบไฟภายในปรับระดับแสงได้หลายโหมด รวมถึงแสงสว่างอ่อนๆสำหรับสร้างบรรยากาศในยามค่ำคืน ในครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครันมีเตาไฟฟ้าแบบอินดักชัน ตู้เย็นมินิความจุสูงอ่างล้างจานสแตนเลสและช่องเก็บของที่จัดระเบียบอย่างลงตัว โต๊ะครัวสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเมื่อไม่ใช้งาน นอกจากนี้ยังมีไมโครเวฟและเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายตลอดเส้นทาง ห้องน้ำส่วนตัวภายในรถติดตั้งฝักบัว ระบบกรองน้ำและเครื่องทำน้ำอุ่นแบบทันใจ ซึ่งทั้งหมดนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบพลังงานจากแบตเตอรี่และแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนหลังคา ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota หกคูณหก Luxury Camper Van ไม่ได้ลดมาตรฐานแม้แต่น้อยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมการทรงตัวและเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบคันทำงานร่วมกับเรดาร์อัจฉริยะเพื่อป้องกันการชนในทุกสถานการณ์ กล้องอินฟราเรดช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นทางได้ชัดแม้ในสภาพแสงน้อยหรือกลางคืน หัวใจของรถคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สี่จุดห้า ลิตรที่มอบพลังแรงม้าสูงถึงกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนมาเพื่อรองรับระบบขับเคลื่อน หก ล้อโดยเฉพาะแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่สามารถทำอัตราเร่งได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง การขับบนทางลาดชันหรือเส้นทางลุยน้ำก็ไม่ใช่ปัญหา ด้วยระบบยกตัวถังอัตโนมัติและช่องระบายอากาศสำหรับเครื่องยนต์ที่ออกแบบให้รองรับระดับน้ำสูงกว่า แปดสิบ เซนติเมตร สิ่งที่ทำให้ Toyota หกคูณหก Luxury Camper Van แตกต่างจากรถบ้านทั่วไปคือ ความรู้สึกของอิสระ ที่มอบให้ผู้ขับคุณสามารถเดินทางข้ามภูเขาทะเลทรายหรือชายฝั่งทะเลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องที่พักหรือพลังงาน ระบบไฟฟ้าภายในสามารถจ่ายพลังงานได้ต่อเนื่องถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยไม่ต้องชาร์จซ้ำและยังสามารถชาร์จจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าภายในเครื่องยนต์ได้อีกด้วย เสียงลมพัดผ่านตัวถังรถที่แข็งแรงเมื่อขับผ่านถนนสายเปลี่ยว กลายเป็นเสียงดนตรีประกอบแห่งการผจญภัย ผู้ขับสามารถเปิดหลังคาแบบพาโนรามาเพื่อชมท้องฟ้ายามค่ำคืน ด้านนอกของรถยังมีพื้นที่นั่งเล่นขนาดเล็กพร้อมเตาปิ้งย่างและโต๊ะพับสำหรับตั้งแคมป์ ซึ่งสามารถเปิดออกได้ด้วยระบบไฟฟ้าเพียงกดปุ่มเดียว Toyota หกคูณหก Luxury Camper Van จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่รถบ้านแต่มันคือ การหลีกหนีจากกรอบของชีวิตประจำวันสำหรับคนที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างอิสระและมีสไตล์ ผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแต่ไม่อยากละทิ้งความสะดวกสบายจะพบว่ารถคันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่าง ตั้งแต่การขับขี่ในเมืองไปจนถึงการผจญภัยในธรรมชาติที่ห่างไกล เส้นทางไหนก็ไม่ใช่ขีดจำกัดอีกต่อไป เพราะสำหรับ Toyota หกคูณหก คำว่า สุดทาง ไม่มีอยู่จริงบนแผนที่แห่งอิสรภาพของมัน